เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในชั่วโมงนี้ วันนี้ ธรรมะลอยลมนำสุขใจ จะได้นำเรื่องศาสนาในประเทศไทย มาสนทนาพูดคุยกัน โดยย่นย่อ เพื่อทำความเข้าใจ อยู่กันด้วยสามัคคีธรรมเพื่อให้เป็นสุข เพื่อให้เกิดสันติภาพ ของแผ่นดิน ในประเทศไทยนี้ จึงจะได้นำเรื่องว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนา ให้รู้จักความแตกต่างระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาอื่นๆ ตาเครื่องหมาย ลัทธิศาสนาลัทธิประเพณีปรัชญา ขอบเขตและแนวการ ต่างๆณวันนี้เป็น ครั้งแรกสำหรับการนำ ภาคพระพุทธศาสนาซึ่งมีจุดหมายที่จะให้ญาติโยมมีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของพระศาสนาไว้ แต่ในตอนนี้น่าจะได้ซักซ้อมความเข้าใจ กันก่อนว่าบรรดาพิธีกรรมมีคนทำกันอยู่ในสังคม ซึ่งเราเห็นกันอยู่ทั่วไป เช่นการทรงเจ้าเข้าผี การทำ ใบสีสู่ขวัญการบวชการสะเดาะเคราะห์ การทำพิธีต่างๆมากมาย อะไรเป็นเรื่องศาสนาอะไรไม่ใช่ เราจะต้องพยายามดูให้ออก ไม่เช่นนั้นจะอาจเหมาเอาว่าศาสนา ทำให้งมคนงมงายเพราะพิธีกรรมที่คนถือปฏิบัติกันอยู่ในสังคมมีมาจาก หลายทางหลายด้านด้วยกัน คำสอนและพิธีกรรมบางอย่างเป็นศาสนา มีพระศาสดาผู้สอนบางอย่างเป็นเพียงลัทธิ คือทำกันไปตามความเชื่อถือปรัมปรา บางอย่างเป็นเพียงจารีตประเพณี คือคนหมู่มากถือปฏิบัติต่อๆกันมา และบางอย่างก็เป็นเพียงปรัชญาคือความคิดแห่งคิดความคิดของคนบางกลุ่มบางเหล่า คณะผู้วิจัยพื้นฐานจิตใจของประชาชนของสภาวิจัยแห่งชาติ ให้กำหนดลักษณะคำสอนที่เป็นศาสนาไว้ว่าต้องประกอบด้วยองค์5ประการ คือ ต้องมีศาสดา ที่ มีประวัติศาสตร์รองรับ 2ต้องเป็นคำสอนที่ว่าด้วยเรื่องบุญบาป 3ต้องเป็นคำสอนที่มีจุดหมายปลายทางเช่นสวรรค์นรกสวรรค์หรือนิพพาน 4ต้องเป็นคำสอนที่ควบคุมภักดีของสาธนิกชน คือคนหนึ่งจะต้องนับถือศาสนาเดียว ต้องเป็นคำสอนที่มีสถาบันบริหารกิจศาสนา โดยเฉพาะเช่นมีวัดมีสำนัก เป็นต้น ท่านญาติโยมซักซ้อมทำความเข้าใจว่า บรรดาพิธีกรรมตนเคยพบเคยเห็นมาอย่างไหนเป็นคำสอนประเภทใด ยกตัวอย่างเช่นพิธีแรกนางขวัญพิธีทำขวัญพิธีรดน้ำแต่งงานพิธีศพ และพิธีอื่นๆมากมาย ศาสนาในประเทศไทย 2เพราะคำสอนที่มีลักษณะเป็นศาสนาครบทุกข้อ ในโลกนี้มีอยู่ หลายศาสนาด้วยกัน ที่เป็นศาสนาใหญ่ๆและมีอยู่ในประเทศไทย ควรที่ญาติโยมจะพึงทราบไว้ก็มีศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ดังจะแนะนำ ให้ทราบ ย่อยๆศาสนาพราหมณ์ เป็นศาสนาเดียวกับศาสนาฮินดู เกิดขึ้นก่อนพระพุทธศาสนาไม่น้อยกว่า500 ปีณประเทศอินเดีย คนที่เป็นศาสดาของศาสนานี้เป็นพราหมณ์ มีหลายท่านช่วยกันรวบรวมลัทธิ เก่าแก่ของอินเดียเข้าเป็นศาสนาสอนให้เชื่อว่า พรหมเป็นผู้สร้างโลกชีวิตของคนเราเป็นไปตามพรหมลิขิต ทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปตามองค์การของ พระพรหม จุดหมายสูงสุดของศาสนาก็คืออยู่ที่การ ได้เกิดเป็นพรหม ซึ่งมีอยู่ในโลกหนึ่งต่างหาก เรียกว่าพรหมโลก สองศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทย มาแต่เก่าก่อน ประกาศไว้เมื่อปี 2493 ในคณะรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ และยึดมั่นมาตลอด เกิดในประเทศอินเดียนะศาสนาพุทธเนี่ยเกิดในประเทศอินเดียดินแดนเดียวกันกับศาสนาพราหมณ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาศาสนานี้ไม่สอนว่าพระเจ้าสร้างโลกแต่สอนว่าโลกนี้เกิดขึ้นเพราะการผสมกันระหว่างธาตุทั้งห้า ที่ท่านญาติโยม ได้เข้าใจกันแล้ว และความสุขความทุกข์ของมนุษย์ก็เป็นผล เนื่องมาจากกรรม คือการกระทำของผู้นั้นเอง จุดหมายสูงสุดของศาสนาพุทธคือการบรรลุนิพพาน ตราบใดที่ยังไม่บรรลุนิพพานเราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ตราบนั้น ศาสนาคริสต์ เกิดในประเทศปาเลสไตน์ ซึ่งทุกวันนี้เป็นประเทศ จอร์แดน อิสราเอล เยซูเป็นศาสดาสอนให้เชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าสร้าง ความสุขความทุกข์ของมนุษย์ก็มาจากพระเจ้าเป็นเจ้า และพระเจ้านั้นเป็น มีพระนามว่าพระยะโฮวา จุดหมายสูงสุดของ ศาสนานี้อยู่ที่ใด ไปเกิดอยู่บนสวรรค์กับ พระเป็นเจ้า ซึ่งเมื่อไปเกิดบนสวรรค์แล้วก็จะมีชีวิต อยู่ชั่วนิรันดร์ คนที่ตายแล้วเขาจะไม่เผาศพ แต่เก็บไว้เพื่อให้พระเป็นเจ้าได้พิพากษาบุญบาปก่อน ศาสนานี้เกิดหลังพุทธศาสนาประมาณ 453 ปี ศาสนาอิสลาม เกิด หลังศาสนาพุทธ 1,213 ปีที่ประเทศซาอุ ดิอาระเบีย ซึ่งเป็นดินแดนทะเลทรายต่อเนื่อง เป็นดินแดนเดียวกันกับศาสนาคริสต์ ศาสนานี้สอนว่าโลกนี้มี พระเป็นเจ้าสร้างแต่ พระเป็นเจ้านั้นมีนามว่าอัลเลาะห์ จุดหมายสูงสุดของศาสนานี้ก็อยู่ที่ได้เกิดบนสวรรค์กับพระเป็นเจ้า พระมูฮัมหมัด เป็นศาสดา ศาสนิกชนไม่รับประทานสุกร และมีข้อห้ามอีกหลายอย่างผิดจากศาสนาอื่น คนตายแล้วไม่เผา ต้องเก็บไว้รอวันพิพากษาใหญ่ สำหรับในประเทศไทยประชาชน แยกกันนับถือศาสนาต่างๆได้ตามศรัทธา เมื่อเทียบส่วนของผู้นับถือศาสนาแล้วมีดังนี้ ศาสนาพุทธ 94% ส่วนศาสนาอิสลามก็ 4% คริสต์ก็ว่ากันไปและศาสนาอื่นก็ว่ากันไปเทียบจำนวนพลเมืองที่นับถือศาสนาเป็นร้อยละ เสรีภาพของทางศาสนา ทางด้านการปกครองประเทศตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมี ข้อความเกี่ยวข้องกับเสรีภาพของศาสนาดังนี้ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ และทรงเป็นเอกอัครสูศาสนูปถัมภ์หมายความว่าพระองค์ทรงนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติและในโอกาสเดียวกันก็ทรงอุปถัมภ์ศาสนาอื่นๆที่มีพลเมืองนับถือด้วย พลเมืองย่อมมีเสรีภาพที่จะเลือกนับถือศาสนาใดๆก็ได้ และจะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามที่ตนเชื่อถือก็ได้ ถ้าไม่ขัดต่อหน้าที่พลเมืองไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประชาชน ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองสำหรับรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ อดีตมาจนถึงปัจจุบันมีนโยบายเชิดชูพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติและ แต่ไม่กีดกั้นศาสนาอื่น โดยเฉพาะ ศาสนาพุทธนั้น สอนเรื่องรัตนะ ให้รู้หลักความนับถือพระรัตนะ รัตนะสามอย่างคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น ท่านผู้สอนให้ประชุมชน ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระธรรมวินัยที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อ ว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านที่ชื่อว่าพระธรรม หมู่ชนที่เชื่อฟังคำสั่งสอนท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อว่าพระสงฆ์ การบรรยายความว่าสิ่งต่างๆในโลก นี้มันมีอยู่สำหรับถือ ถ้าคนถือรู้จักและถือให้ถูก ที่แล้ว ย่อมจะจับได้มั่นเหมาะ เบาแรง และตกหล่นไปได้ยาก ยกตัวอย่างเช่น มีมีดพระก็มีด้ามเป็นที่ถือ รถยนต์ก็มีพวงมาลัยเป็นที่ถือ หม้อข้าวก็มีหูเป็นที่ถือ ม้า ก็มีบังคับเหียนเป็นที่ถือ เราชาวพุทธ ก็ต้องรู้จักถือ ซึ่งท่านมีไว้ให้แล้ว ที่ถือของพุทธศาสนาได้แก่พระรัตนตรัย ใครถือพระรัตนตรัยคนนั้นก็เป็นพุทธมามกะ เป็นคนมีพุทธศาสนาอยู่กับตัวอยู่กับตน ใครเลิกถือพระรัตนตรัยคนนั้นก็ขาด จากศาสนาพุทธกลายเป็นคนศาสนอกศาสนา ในวงการพุทธศาสนามีคำพระบาลีไว้ ในพุทธศาสนิกชนสวด เพื่อแสดงความ ที่ตนนับถือพระรัตนตรัย ถือพระรัตนตรัยเรียกว่าไตรสรณะเรียกว่าสรณคมปาฐะ คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกข้าพเจ้าถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่ต้องสวดบททวนถึง3 ครั้งนั้น เพื่อให้จิตใจแน่วแน่คำสวดนั้นจะได้เปล่งออกจากความจริงใจ ชาวพุทธทั่วโลกสวดคำบาลีอย่างนี้เหมือนกัน จะผิดแผกกันไปบ้างก็เพียงสำเนียง ที่สวดออกเท่านั้น ความหมายของรัตนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติชื่อเฉพาะไว้ว่า รัตนะข้อบัญญัตินี้มีอยู่ในรัตนสูตร เปิดดูในหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงหรือในพระไตรปิฎกภาษาบาลีเล่มที่ 25 หน้า 5 คำว่ารัตนะนี้ภาษาไทยปัจจุบันเรียกเขียนว่า รัตนะ ตามศัพท์แปลว่าแก้ว ในส่วนภาษาหมายถึงสิ่งที่ประเสริฐเช่นช้างแก้วม้าแก้วลูกแก้วเมียแก้ว หมายความว่าเป็น ช้างประเสริฐม้าประเสริฐลูกประเสริฐ เมียประเสริฐคนประเสริฐดังนี้เป็นต้น โดยในนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เป็นสิ่งประเสริฐสุดท่านจึงบัญญัติ ชื่อรวมว่ารัตนะ ท่านญาติโยมทั้งหลายจงทำความเข้าใจหมายความของศัพท์ต่อไปว่า รัตนะออกมาจากภาษาบาลีว่า รัตนัตยังแปลว่าหมวดสามแห่งรัตนะหรือ จุดรัตนะสามหมายความว่ารัตนะ แม้จะมีสามองค์แต่ก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เป็น เอกิภาพ เหมือนเพชรเม็ดเดียว ประกอบด้วยลักษณะสามอย่างคือรูปพรรณสี และน้ำหนัก แต่อันที่จริงรูปและสีน้ำหนักก็รวมกันเป็นเพชรเม็ดเดียว นั่นเอง ใครจะแยกถือ เอาเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ รัตนะสามก็เหมือนกัน คือรวมเป็นหนึ่งเวลาถือก็ต้อง ถือรวมกันทั้งสาม ไตรรัตน์ออกจากบาลีว่าตีละ ตนะตีละตะนังแปลว่าแก้วสามดวง นอกจากนี้ก็มีนามที่ชาวพุทธนิยมใช้อยู่อีกอย่างเรียกว่าพระรัตนะ พระศรีรัตนไตรพระไตรรัตน์ ก็ให้เป็นที่เข้าใจว่าหมายถึงรัตนะทั้งสามอย่างนี้เอง พิธีถึงรัตนะ ผู้ที่จะรับนับถือพระพุทธศาสนา ต้องปฏิบัติจนต้องปฏิญาณตนถึงพระรัตนตรัยเป็นเบื้อง แรกคำว่าถึงในที่นี้หมายคำว่าเข้าถึง การถึงพระรัตนตรัยนั้นนิยมกระทำ ครั้งแรกเมื่อเริ่มนับถือพระพุทธศาสนาถ้าเป็นเด็ก ที่บิดามารดาเป็นพุทธมามกะแล้วก็ทำพิธีเมื่ออายุได้ประมาณ7 ขวบ ซึ่งเป็นวัยที่เด็กรู้เลียงสาเต็มที่แล้วพิธีดังกล่าวเรียกว่า พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และคำว่าพุทธมามกะนี้แปลว่าผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นของตน คำบาลีปฏิญาณตน ได้กล่าวมาในตอนต้นนั้นแล้ว พระรัตนตรัยนั้นเมื่อผู้ใดนับถือ ท่านมีชื่อว่าบัญญัติ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สรณะ ดังปรากฏในคำอาราธนาศีล และคำขอบรรพชาและขอศีล ให้ทำความเข้าใจและอาราธนาไว้ตอนหนึ่งว่า มยังพันเตสติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ให้ความ ข้อศีลในพิธีบรรพชาดูว่าอาหังพันเตสรณสีลังยาจามิและเวลาพระว่านำจบท่านก็จะบอกว่า สรณะ สรณะคมนังนิติตัง ท่านญาติโยมทั้งหลายจงทำความเข้าใจคำว่าติสรเนนะสห ติสรเนนะ ติสรเนนะติสรณะแปลว่าสรณะสามนี้ สรณาคมนัง สรณาคมคำว่าสรณะหมายถึงพระรัตนตรัยส่วนสรณาคมก็หมายถึงการถึงพระรัตนตรัยนั้น เหตุที่ พระรัตนตรัยท่านเรียกว่าสรณะคือการนับถือพระรัตนตรัยนั้น จะบังเกิดผลก็โดยที่ผู้นับถือระลึกถึงอยู่เนืองๆและเมื่อมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น เช่นเกิดความกลัวเกิดทุกขเวทนาเกิดความหวาดหวั่นก็ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยคำว่าสรณะนั้นแปลว่า ระลึกถึง สรณาคมขาด คือการถึงพระรัตนตรัยได้สิ้นสภาพลง เนื่องจากผู้นั้นไปปฏิญาณตนนับถือศาสนาอื่น หรือประกาศว่าตนเลิกนับถือศาสนาพระนับถือพระรัตนตรัย หรือประพฤติ เหยียดหยามทำลายพระรัตนตรัย คนที่ สรณาคมขาด แล้วย่อมขาด จากศาสนาด้วย ถ้าสรณาคม ขาดขณะครองเพศบรรพชิตก็ขาดจากความเป็นภิกษุสามเณร สรณมเศร้าหมองสรณาคมเศร้าหมองคือการนับถือพระรัตนตรัยของผู้นั้น ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เนื่องจากตนไม่ปฏิบัติจริงจังต่อพระรัตนตรัย เช่นตนนับถือพระรัตนตรัยแต่ในโอกาส เดียวกันก็กระทำพิธีกรรมตามลัทธิอื่น ด้วยเพราะเป็นคนลังเลดังนี้เป็นต้น การรักษาไตรสรณคม จริงจัง หรือไม่นี้เป็นเหตุหนึ่ง ทำให้คนที่นับถือพุทธศาสนาด้วยกันได้รับผลคุ้มครองจากศาสนามากน้อยไม่เท่ากัน พระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า ให้เชื่อมั่นในศาสดาของตน พระรัตนตรัยสาม ท่านญาติโยมจงทำความเข้าใจเข้าอีกว่า ในโลกเหล่านี้มีลัทธิศาสนาอยู่หลายอย่าง เราเลื่อมใสพอใจลัทธิศาสนาใด มากที่สุดเราก็รับนับถือศาสนานั้น จะจุดที่เรา จะรู้ว่าลัทธิศาสนาใดน่าเลื่อมใสหรือไม่น่าเลื่อมใสอย่างใด จะดูได้ที่ไหนดูที่วัดสวยๆโบสถ์งามๆหรืออย่างไร เปล่าเลย ที่ที่จะต้องให้แน่นอนมีอยู่สามจุดคือ1คน2คำ3คณะ จำง่ายๆว่าคนคำคณะ คนหมายถึงศาสดาผู้ตั้งศาสนาคำหมายถึงคำสอนในศาสนาคณะหมายถึง สาวกของพระศาสนา ถ้าศาสนาใด ทั้งสามอย่างนี้ ดีพร้อมศาสนานั้นก็น่าเลื่อมใส การดูศาสนาพุทธเราก็ดูในสามจุดนี้เหมือนกัน และสามจุดนี้ก็ได้แก่พระรัตนตรัยทั้งสามนั่นเอง พระพุทธเจ้าคือคนผู้ตั้งพุทธศาสนา พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธ พระสงฆ์คือคณะสาวกของพระพุทธเจ้า เราจะ ศึกษาหาความรู้เรื่องพระพุทธเจ้าก่อน เราเอาจริงเอาจัง ได้ยินได้ฟังกันมาตามเฉพาะนั้นๆว่า ท่านผู้สอนให้ชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัยที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า ใครเข้าใจความหมายแห่งคำนิยามนี้อย่างไร ความหมายย่อๆก็เท่าที่จะ ขีดสันประกาศไว้เท่านั้น ซึ่งได้ความว่าท่านผู้สอน พระพุทธศาสนาชื่อว่าพระพุทธเจ้า หรือกับความเสียใหม่ว่าพระพุทธเจ้าก็คือท่าน ผู้สอนพระพุทธศาสนาอย่างนี้ก็ได้ แต่คำว่าผู้สอนในที่นั้นที่นี้ท่าน แปลออกจากศัพท์ว่าศาสดา ไม่ได้หมายถึง ผู้ทำการสอนทั่วไป อย่างเช่นครูสอนนักธรรมพระนักเทศน์ อนุสานาจารย์ท่านเหล่านี้ก็สอน พุทธศาสนาเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าหมายถึงองค์พระศาสดาผู้ตั้งพุทธศาสนาเท่านั้น ทัศนะของ พระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามีอยู่ว่าในบรรดาสัตว์โลก ทั้งหลายย่อมมีสัตว์โลกผู้มีจิตใจสูงมุ่งมั่น ในความบริสุทธิ์และการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ให้พ้นทุกข์อธิษฐานใจไว้ว่าขอให้ตนได้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญตนในทางดีเพื่อบรรลุ ความปรารถนาดังนี้เรียกว่าพระโพธิสัตว์แปลว่าสัตว์ผู้ปรารถนาพระโพธิญาณ อันนี้โยมต้องค่อยๆฟังกันนะ เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ แต่ละองค์จะบำเพ็ญ แต่ความดีอย่างไม่ ลดละ อยู่หลายภพหลายชาติ ความดีที่ท่านบำเพ็ญ นั้นเรียกว่าบารมี จำนวน10 ข้อ จึงเรียกว่าทศบารมีคือ ทาน บริจาคให้ปันแก่ผู้อื่นศีลรักษาศีลเว้นการทำบาปทางกายวาจาและใจ เนกขัมมะปลีกตัวออกจาก การมั่วสุมในกามารมณ์ ปัญญาอบรมปัญญาวิริยะ ความภาคเพียรพยายามขันติอดทนสัจจะรักษาความสัตย์อธิษฐานตั้งใจ แน่วแน่เมตตามีความปรารถนาดีต่อสัตว์ สรรพสัตว์10อุเบกขาตั้งอยู่ในความ ยุติธรรมท่านจะบำเพ็ญบารมี10นี้ตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงท่ามกลางและสูงสุด เมื่อบำเพ็ญสูงสุด เต็มเปี่ยมครบ10ข้อแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยเหตุนี้ญาติโยมยงสังเกตเอาไว้ว่าคนที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นต้องเป็นคนที่ คนดีคนงามคนพร้อม 100% และดีมาตั้งแต่ภายใน ขันธสันดานโดยแท้เราจึงกราบไหว้ได้อย่าง สนิทใจทีเดียว พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้วนั้น เมื่อถึงกาลอันควร ก็จะเกิดในชาติเป็นมนุษย์ ได้ออกบวชแสวงหาโมกขธรรม จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพุทธเจ้าแล้วก็ทรงแสดงธรรม สอนศาสนาแก่มวลมนุษย์ทำให้เกิดมี ศาสนาพุทธขึ้นในโลก เมื่อถึงอายุขัยแล้วพระองค์ก็นิพพาน คงเหลืออยู่แต่ศาสนา พุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ทรงตั้งขึ้นนั้นจะดำรงอยู่ในความนับถือของ มหาชนเป็นเวลาพันพันปี แล้วก็ค่อยๆ อันตรธานไปไม่มี คนเรียนไม่มีคนปฏิบัติในโลกก็ว่างเปล่าจากพุทธศาสนาอยู่ชั่วระยะหนึ่งหนึ่งแม้นก็ แล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์ องค์ใหม่จุติมาเกิดแล้วได้ตรัสรู้แล้ว ตั้งพุทธศาสนาขึ้นอีก เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไป โดยนัยยะนี้จะประกาศปรากฏว่าในอดีต อันไกลได้มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ มาแล้วเป็นจำนวน มาก ในหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงมีพระปริตรกล่าวนมัสการพุทธเจ้าในอดีต ซึ่งขึ้นต้นว่า วิปัสสิตสนมัตจักขุ สิริมโตเป็นต้น ท่านญาติโยมทั้งหลาย ก็จงทำความเข้าใจโดยในเดียวกันนี้ก็จะมีพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในอนาคตอีกในลักษณะสืบเนื่องด้วยเหตุผลอย่างนี้ อย่างเดียวกัน พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันพระพุทธเจ้าองค์ที่ทรง ตั้ง พระพุทธศาสนาไว้ณปัจจุบันมีพระนามว่าสิทธัตถะราชกุมารสกุลโคตมะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางเจ้าสิริหา มายาพระชายาและพระราชินีแห่งแว่นแคว้นสักกะ ประสูติก่อนพุทธศก1 ปีปศ1 80 ปี รายละเอียดเกี่ยวกับพระประวัติญาติโยมก็ไปหาศึกษาตามวิชาพุทธประวัติเอานะ พระเจ้าชายสิทธัตถะทรงเป็นรัชทายาท ถือ ผู้ที่จะครองราชย์จากพระราชบิดาได้ศึกษาศิลปศาสตร์ครบทุกแขนงอย่างดีเยี่ยม ทรงเพียบพร้อมไปด้วยความสุขในการ กองเพศฆราวาสแต่เพราะพระองค์ทรง สงสารมหาชนผู้ตกทุกข์คือความแก่ความเจ็บความตาย จึงตัดสินพระทัยออกผนวดเพื่อแสวงหา ทางพ้นทุกข์ช่วยมหาชน เมื่อทรงผนวดแล้วทรงบำเพ็ญเพียร อย่างสุดยอดในที่สุดก็ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ สำเร็จเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธะ แล้วได้ทรงสั่งสอนธรรมะเป็น ทางพ้นทุกข์แก่มหาชนคำสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าพระธรรม เมื่อมีผู้เลื่อมใสศรัทธาเข้ามาพุทธศาสนามากขึ้น ก็ทรงวางระเบียบวินัยปกครองหมู่คณะให้เรียบร้อยเรียกว่าพระวินัย พระธรรมกับวินัยนั้นรวม กันเป็นพระพุทธศาสนาโดยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่า พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้ตั้งพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ทรง ประกอบด้วย คุณอเนกประการเมื่อกล่าวโดยย่อเฉพาะที่เป็นหลักใหญ่มีสามประการคือพระปัญญาคุณได้แก่ความฉลาดรู้ในธรรมทั้งปวงพระบริสุทธิคุณได้แก่ความบริสุทธิ์สิ้นกิเลสและพระกรุณาคุณได้แก่ความมีน้ำ พระหทัยสงสาร คิดช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์พระปัญญาคุณยกตัวอย่างคำสอนของพระองค์ ในหนังสือพุทธสุภาษิต ไม่มีข้อใดเลยที่ใครจะคัดค้านได้ว่าไม่จริง พระบริสุทธิคุณยกตัวอย่างพระองค์ไม่มีความโลภโกรธหลงใดๆทั้งสิ้นพระกรุณาคุณยกตัวอย่างที่ทรงประกาศศาสนาด้วย ความยากลำบากเสด็จ ไปโปรดสัตว์ไม่เลือกว่าจะเป็นคน ดีคนจนคนอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ทรงประกาศศาสนาอยู่เวลา 45 ปีพระชนมพรรษาได้ 80 ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์ทรงรับสั่งว่า ให้พุทธบริษัทนับถือพระธรรมและวินัย ที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วบัญญัติไว้แล้วเป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไป